ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษาเพื่อประกอบการประเมิน ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล การปฏิบัติงาน และการประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน นายองครักษ์ ณ อุบล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงราย เขตหนึ่ง โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเก้า คน ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สามารถพัฒนาสถานศึกษาตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีความรู้ สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ บริหารงานทั้งสี่ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน และสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และเลือกใช้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สามารถวัดและประเมินผลการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูสามารถพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สามารถบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ดังนี้ ค่ะสำหรับการบริหารวิชาการนะคะ โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาได้จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ให้เกิดการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสติปัญญา ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และเน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ทักษะการดำเนินชีวิต มาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย สร้างจิตสำนึกให้กับผู้เรียน มีการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ด้านการบริหารงานงบประมาณนะคะ ทางโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยา มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาการศึกษา มีการวิเคราะห์ความเหมาะสมในการของบประมาณ มีการจัดสรรงบประมาณและยึดหลักความโปร่งใสเป็นที่หนึ่ง ตรวจสอบและติดตามการใช้เงิน ตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน มีการระดมทรัพยากรส่งเสริมสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษา มีการมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆที่มีความขาดแคลน มีการบริหารทางการเงินให้สอดคล้องกับการบัญชี และจัดทำเอกสารทางการเงินและการบัญชีอย่างเป็นปัจจุบัน สุดท้ายมีการจัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์ของโรงเรียน ระบบครุภัณฑ์ของทางโรงเรียนให้เป็นปัจจุบันค่ะ
ด้านการบริหารงานทั่วไปของโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยา จัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารและการพัฒนาองค์กร และพัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ
ด้านการบริหารงานบุคคลนะครับ โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาได้ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยวิธีการที่หลากหลายนะครับ อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การไปทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ ส่งผลให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถในด้านการพัฒนาในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมกับคำที่ว่าครูมืออาชีพนะครับ ตลอดจนสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอครับผม
ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง นวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย พี เอ และหลักเกณฑ์วิธีการเลื่อนวิทยาฐานะ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ร่วมกับชมรมผู้บริหารสถานศึกษา เสมามังราย เก้าหนึ่งศูนย์ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา